เหลี่ยมเชิงฝีมือมวย อยู่กับยอดดนัยเดินเบียดเร็วขึ้นแล้วเบียดเข้าไปปล้ำในเอาตีก็มาโดนเหลี่ยมมาดูครับจังหวะจับนี่จับดีด้วยนะครับศิริมงคลเริ่มจะตีได้แล้วพอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ในเวทีนี่ก็หึมทันทีครับ
แม่พี่อาลีบาบาบอกผมครับบอกว่าแม่น่าจะเดินแต่ยก2แล้วครับศิริมงคลครับ ยกนี้เร็วเลยครับเสียไปโอ้ยไม่ต้องแต่งตัวมีศอกด้วยครับศอกขวาของศิริมงคลเอาเจอแข้งขวาของยอดดนัยครับ
นี่แหละครับมีแข้งขวานำไปก่อนมีหมัดเรียกว่าสู้ทุกรูปแบบเหมือนกันยกนี้นี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดมาดูกันที่วงในโอ้โหยอดดนัยเองก็พยายามจะขวางหน้าไว้แล้วก็แทงสู้นะครับดูการขวางนะครับเรียกว่าขวางดีเหมือนกัน ทำให้ศิริมงคลนั้นพยายามจะเบียดจะตีก็ยังทำได้ไม่ถนัดแล้วครับตอนนี้
ลุยต่อครับ เกมยกที่3มีกำปั้นขวาครับศิริมงคล เกมเริ่มจะเติมเต็มความสุกงอมมากยิ่งขึ้นครับแทงเข่าซ้ายครับ มีแทงสู้ด้วยนะครับ แทงขวาครับศิริมงคลครับยอดดนัยแทงซ้ายสู้คืนมาครับเสียบซ้ายอีกแล้วครับ
เรียกว่ามาโดนลูกขวางนะครับลูกขวางหน้าแล้วก็แทงโอ้โหแต่ละดอกตอนนี้ก็โต้คืนเจ็บๆเหมือนกันไม่ยอมเลยครับ เรียกว่าสู้กับมวยเข่าอาชีพได้ดี ไม่สนแล้วศิริมงคลเครื่องเริ่มติดเดินเร็วขึ้นเกาะไปเรื่อยแต่จังหวะการจับนี่นะครับพอเข้าไปจะปล้ำในนี่โดนขวางนี่คอแทบหักครับ
มีป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับลำเลียงเกมเข้าหาใหม่ครับศิริมงคลครับเจอซ้ายหน้าไปก่อน แข้งขวาคืนติดบัง วงในจับได้แล้วครับตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับ แทงเข่าซ้ายมาก่อนครับ เนี่ยพยายามโอ้โหแหมอาศัยปริมาณไว้ก่อน
ลูกขวางนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคเลยนะครับขวางไปนี่ทำให้ศิริมงคลนี่ปล้ำไม่ได้ตีไม่ได้แต่ก็ยังคงเดินเบียดแต่ถ้าปล้ำได้ตีได้เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันเพราะสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บอยู่แล้วศิริมงคลเอาละครับพยายามจะเบียดจะปล้ำใน ดูการกดแขนไล่แขนของยอดดนัยก็ยังทำได้ดี
มีเขย่าเขย่าหาจังหวะทั้งคู่ครับ ยังตีไม่ถนัดเนี่ยครับจับแยกเดินเข้าหาใหม่ครับศิริมงคล หมายที่วงในครับถึงแล้วครับถึงแล้วห้ามคิดช้าทำช้าครับ
ถึงก็ยังตีไม่ได้นะครับมาโดนลูกไล่แขนล็อกแขนเอาไว้กดแขนนี่ดูครับ มวยเข่าอาชีพแท้ๆนะครับพยายามจะเบียดรูปร่างก็ได้เปรียบแต่วงในนี่ยังตีไม่ได้ มีแข้งขวานำร่องไปก่อนแล้วก็มีหมัดขวา วงในเอาดูครับพอเข้าในไปก็โดนขวางพอขวางไม่อยู่นี่ก็จะเป็นเรื่องหรือเปล่าเอาพยายามจะฮึดเหมือนกันโอ้โหเอาละครับตีไปเรื่อยได้ลูกขยันนะครับ
โอ้โหจ่าเจทองพิมายครับถูกใจสิ่งนี้ครับถูกใจการขวางหน้าของ
มาแล้วครับ2ยกที่เหลือนะครับอัดฉีด 100,000 บาท ดูการไล่แขนโอ้โหทำได้ดีเหลือเกิน ยอดดนัยเอาเริ่มจะตีได้หรือเปล่านะครับโอ้โห เรียกว่าทิ้งทั้งตัวแล้วนะครับตอนนี้เบียดชนเข้าไปเรื่อยยอดดนัยอาศัยหลักเหลี่ยมมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ ดูนะครับจังหวะ สิริมงคลไม่คุยด้วยแล้วนะครับวงในตีพอเริ่มตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ในเวทีนี่เฮกันสนั่นเลยนะครับมาดูนะครับว่าจะเบียดได้ต่อเนื่องหรือเปล่ายอดดนัยเองพยายามจะขวางใช้ลูกขวางแล้วก็แทงสู้ครับ
พยายามยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาครับสิริมงคลครับ
อย่ายุบอย่าย่นนะครับยอดดนัยเพราะสิริมงคลดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงเอาแล้วครับมีลูกถีบนำแทงอัดฉีด 100,000 บาทรออยู่นะครับพยายามจะเบียดจะปั้มมาดูตีมาโดนไล่แขนตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกครับ
เดินครับเดินลุยต่อครับ แทงเข่าขวาครับเจอแทงโต้สวนคืนมาแทงขวาสิริมงคลครับ ยังมีเสียงเชียร์อยู่นะครับในเวทีครับแทงไปแล้วก็เนี่ยเสียงเชียร์ก็ตามหลังมาครับลูกเข่าของสิริมงคลครับแต่ว่ายอดดนัยพยายามโต้สวนตลอดครับ ป้ายขวางไว้แทงเข่าขวาครับสิริมงคลแทงเข่าซ้ายแล้วแช่แล้วโชว์ด้วย
ยอดดนัยก็ไม่ยอม วงในก็มีลูกขวางลูกแทงสู้เหมือนกันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหสู้ก็สู้แน่นะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำ แต่มาโดนลูกไล่แขนแทงแต่พอตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ในเวทีมาอีกแล้วนะครับเชียร์กันสนั่นเฮกันสนั่นเลยครับต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ
อ้าวลุยต่อครับ ลุยต่อครับ ถ้าน้องสู้นี่เชื่อว่า ยอด 100,000 เนี่ยไม่พอแน่ครับ มาเรื่อยๆครับ เสียงเชียร์ยังรอครับ แทงขวาแบบไม่ต้องแต่งตัวครับ
เอาละครับแทงขวาเตะขวาแทงขวาเริ่มจะทำงานได้ดีโอ้โหตอนนี้บรรยากาศในเวทีนี่เริ่มจะวุ่นวายกันแล้วนะครับต้องขยันโต้นะครับยอดดนัยไปยืนรับเยอะๆนี่มาแล้วครับแรงขึ้นมาแล้วจะแซงได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ยิ่งชกยิ่งแรงครับ
ต้องเร่งยกนี้แหละครับไม่เร่งยกนี้จะไปเร่งยกไหนครับสิริมงคลเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับแทงซ้ายเอาอีกหน่อยครับไม่ต้องชำเลืองมองใครครับอยู่ที่น้องคนเดียวครับแทงเข่าขวา แทงขวาอีกทีหนึ่งครับ ยอดดนัยพยายามโต้พยายามสวนตลอด
โอ้โห เอาละครับสงครามเขาเกิดขึ้นแล้วครับยกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับนี่แหละครับมวยมันวันศุกร์นะครับเรียกว่าได้เบียดกันตลอดนี่ยกที่4นี้เริ่มแรงเข้ามาโอ้โหจังหวะเดินเข้าไปแล้วก็แทงขวาเข้าไปดื้อๆเนี่ยแหละเข้าทุกดอกครับ
มันจนหยดสุดท้ายครับแทงขวาเอาเดี๋ยวดูครับต้านได้ไม่ได้ครับยอดดนัย
เรียกว่าเครื่องเริ่มติดเริ่มแรงครับนี่นะครับออกแข้งขวาโอ้โห อาวุธมวยตอนนี้นะครับเบียดเข้าไปเรื่อยดูว่ายอดดนัยนี่ต้องขยันโต้นะครับไปรับไม่ได้เพราะตอนนี้นี่แรงเหลือเกินโอ้โหยิ่งชกยิ่งแรงยอดดนัยต้องพยายามออกแข้งแทงเข่าสู้ก็ไม่ยอมเหมือนกันวงในดูจังหวะการไล่แขนมาล็อกไม่ขวางแล้วนะครับมาล็อกสู้ล็อกสู้ดีก็โดนแทงโต้แล้วครับ
จังหวะในมีล็อกกันนะครับเอาเดินลุยต่อครับ ศิริมงคลครับแม่บรรยากาศดีเหลือเกินครับซ้ายใบเบิกทางครับวงในแทงแบบไม่ต้องเสียบตามใบสั่งเลยพี่
โอ้โห3ยกแรกนี่ดูว่ายอดดนัยนี่ลูกขวางนี่ทำได้ดีแต่ยก4ยก5นี่เริ่มจะขวางไม่อยู่ปล่อยให้ศิริมงคลนี่เดินแทงนี่เลยครับเดินเข้าไปแล้วก็แทงขวาไปดื้อๆเนี่ยเข้าไหลดอกนะครับโดนเข้าไปโดนอีกแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ลูกผีลูกคนแล้วครับตอนนี้ลูกผีลูกคนแล้วกรรมการปวดหัวครับ
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับในเวทีคู่สุดท้ายนี่มีของดีให้ดูแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าราคานี่แพงๆนี่ก็จะพลิกกันได้หรือเปล่านะครับมาดูยอดดนัยต้องเดินบ้างแล้วตอนนี้จะมั่นใจนะครับศิริมงคลนี้ไม่เดินแล้วครับ
สำเพ็งอยู่ไหน
ออกมาชกในเกมตั้งรับ
สำเพ็งอยู่ไหนครับเตรียมดับไฟด่วนครับเอาแข้งซ้ายครับ โอ้เป็นตัวขยับเปิดเกมเข้าหาครับยอดดนัยแข้งขวา ศิริมงคลบอกสบายสบายครับขวาอีกทีเอาต่อไปหลุดครับ
ศิริมงคลเองนี่ก็เดินอยู่ดีๆนะครับออกมาถอยตั้งรับปล่อยให้ยอดดนัยนี่เดินขยับแล้วออกแข้งขวาได้สวยๆเหมือนกันเอาละครับตอนนี้นะครับเหลืออีก1นาทีต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่เดินแล้ว ฝั่งน้ำเงินศิริมงคลนี่พี่เลี้ยงก็มั่นอกมั่นใจทีมงานนี่บอกให้พอแล้ว ฝั่งแดงก็เหมือนกันนะครับบอกว่าพอแล้วเหมือนกัน มาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับอีก50วินาทีสุดท้ายครับ เกมการชกถึงตอนนี้ก็ถือว่าเบียดกันเหลือเกินแล้วครับ
โอ้ คู่นี้ต้นๆเป็นของแดงนะต้องยอมรับเลยนะครับแต่ปลายน้ำเงินก็มาเดินได้ดีนะพี่
3ยกนี่โดนลูกขวางตีไม่ได้นะครับแต่ว่า 4-5 นี่ศิริมงคลเริ่มจะตีได้แล้วก็ทำได้ดี
ต้นกับปลายครับส่วนผมกับพี่อาลีนี่คำถามเกินแล้วครับต้องถามแฟนมวยเลยครับ คุณชอบใครครับ
โอ้โหเกมคู่นี้เชื่อว่าภาค 2 ก็ต้องมีอีกนะครับมวยคู่นี้นี่เพราะว่าถึงตอนนี้นี่ต้องอยู่ที่กรรมการแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจไม่ทำด้วยกันเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับ
คู่สุดท้ายเพชรยินดีรังสิตที่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับรวมไปถึงคู่นี้ด้วยครับตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรครับแต่ตอนนี้ในกอไผ่มีแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับก็ บนเวที เดินเก็บใบคะแนนแล้วนะครับจากกรรมการธนวัฒน์วงศาสาร สายยันเรือนเลืองและธงชัยทองเสวกนะครับมาดูกันนะครับว่า จะหันไปทางมุมไหนนะครับผลสุดท้ายครับ หันไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับโอ้โหสิริมงคล ศิษย์หม้อน้ำนะครับเป็นฝ่ายพลิกนะครับเอาชนะคว้า